สวัสดีครับ พบกับ Huawei Band 8 จาก Huawei นะครับ Smart Band เพื่อสุขภาพ ซึ่งอัปเกรดจาก Band 7 ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ในเรื่องของดีไซน์ที่บางลงชาร์จเร็วขึ้นนะครับ ส่วนระบบเนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือรันบน Harmony OS 3.1 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ดังนั้นฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างครบในตัวนะ ในเรื่องของการวัดค่าทางสุขภาพต่างๆ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดถึง 14 วันเลยคืออึดมากๆ เข้ามากับหน้าจอ AMOLED ขนาด 1.47 นิ้วนะครับ ก็เป็นจอเดียวกับBand 7 เนาะ แล้วก็รองรับพวก gesture touch screen ต่างๆ ตามปกติ สู้แสงภายนอกได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนสายหรือ strap ต่างๆ ได้เองนะครับ คือสามารถซื้อของ third party หรือซื้อของแท้มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ บางทีก็เบื่อคุณก็สามารถเปลี่ยนได้แบบนี้ มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ด้านหลังครบนะครับ จะเป็นวัดค่าพวก HR SpO2 ต่างๆ แล้วก็มี magnetic charge นะครับ ที่สามารถชาร์จได้เร็วมากๆ เต็มภายใน 45 นาที การสวมใส่ผมว่าค่อนข้างสบายดีนะครับ ด้วยความที่เขาบางลง น้ำหนักเบามากๆนะครับ แล้วก็ตัวสายเป็นโพลิเมอร์ก็คือใส่สบาย ใส่นอนก็ได้ ใส่ออกกำลังกายก็ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบต่างๆ สามารถใช้งานได้ จากบน Huawei Band 8 โดยตรงนะครับ พวกการแจ้งเตือนต่างๆ ก็แสดงผล UX UI ต่างๆ ผมว่าทำมาค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลพวก widget ต่างๆนะครับ จะเป็น พวกนับก้าวเดิน อัตรา heart rate SpO2 ต่างๆนะครับ ก็สามารถเช็คจากบนหน้าจอได้เลย รวมถึงแจ้งเตือนนะครับ รองรับภาษาไทย 100%นะ แต่ตัวนี้ ก็สามารถแจ้งเตือนอะไรอ่ะเขาเรียกว่าตอบกลับได้ในระดับหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ใช้เป็น full function ขนาดนั้น นอกนั้นการแสดงผลต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ คือพวกนี้จริงๆ สามารถไปดูในแอปพลิเคชันได้ แต่บางคนก็สามารถเข้าเช็คคร่าวๆบนตัว Smart Band ได้นะครับ นอกนั้นก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายอย่างที่เห็นเนาะ เรื่องของการออกกำลังกายก็ได้ถึง100โหมดนะ คือมันมีพวก custom อะไรต่างๆนะครับ วิ่งเดินว่ายน้ำนะครับ ก็มีตัวเซ็นเซอร์ที่เข้ามาช่วยวัดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเช็คพวกค่าต่างๆ ได้เลย เรื่องแอปพลิเคชันใช้แอปเดิมคือ Huawei Health นะครับ ก็สามารถดูหน้าแดชบอร์ดได้นะ คือการแสดงผลอาจจะปนๆกันหน่อย เพราะว่าผมใช้ Huawei Fit 2 ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีค่าที่แบบแบบมันใช้ปนๆกันนิดนึงนะ แต่จริงๆ การใช้งานถ้าคุณใช้งาน band เดียวตลอด มันก็จะแสดงผล จากอุปกรณ์เดียวนะครับ คือมันไม่ได้ให้เชื่อมต่อหลายเครื่องพร้อมกันอยู่แล้วนะ ในเรื่องของ พวก watch face อะไรต่างๆ ก็สามารถเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยคุณสามารถโหลดตัวหน้าปัดนะครับได้เยอะมากๆนะ คือมีมากกว่า 1,000 รูปแบบเลย คือมีทั้งแบบเสียตังค์แบบฟรีก็ได้นะ คือแบบฟรีก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว แต่ถ้าต้องการพวกค่าต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอเยอะขึ้น ต้องการเป็นลายการ์ตูนต่างๆ คุณก็ซื้อเพิ่มเอาเนาะ แล้วก็มีเรื่องของ notification ที่สามารถตั้งค่าเป็นรายแอปได้นะครับ คือถ้าเปิดเยอะแบตมันก็หมดเร็วนะครับ ก็เปิดเท่าที่จำเป็นเนาะ ส่วนเรื่องสุขภาพเขาเป็น default มาเปิดให้ทุกอันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Quick Reply นะ อันนี้ก็เวลาพวกแจ้งเตือนต่างๆ เข้ามาคุณก็สามารถตั้งค่าเป็นตอบกลับแบบอันเดียวได้ เรื่องของเฟิร์มแวร์ต่างๆ คุณก็สามารถอัปเดตได้ผ่าน Huawei Health นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกกำลังดีเลย ภาพรวมของ Huawei Band 8 ก็เป็น Smart Band ที่ครบและก็คุ้มค่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าอาจจะอัปเกรดจาก Band 7 ไม่เยอะนะ แต่เรื่องของชาร์จเร็วขึ้น เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็ยังครบครันเหมือนเดิม แถมแบตเตอรี่เนี่ยอึดแน่นอน ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ เฉพาะวันที่ 6 เดือน 6 นะครับ มีหักคูปองส่วนลดอะไรต่างๆ รวมถึงของแถมที่เขาแถมให้เฉพาะวันที่ 6 เดือน 6 เช่นเดียวกันนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 1,899 บาทนะ ยังไงก็ลองติดตามกันได้ครับ รุ่นนี้ขาย Exclusive เฉพาะ Shopee เท่านั้นนะครับ ก็ลองเข้าไปซื้อกันได้ครับ